สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุกฤษฎิ์ แก้วจินดานะฮะอยู่ม.1/5 เลขที่45ครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบแป้ง ครับผม มีวัตถุดิบก็คือ น้ำเปล่าผมเทใส่แก้วแล้วนะฮะ แล้วก็เบตาดีน หรือว่าไอโอดีนนะฮะ แล้วก็น้ำแป้งนะครับ แล้วผมจะหยด ไอโอดีนลงไปในน้ำแป้งและ น้ำเปล่านะครับถ้ามีแป้ง จะกลายเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าถ้ามีแป้งน้อยก็จะกลายเป็น สีม่วงครับ สีม่วงครับผม แต่ว่าถ้าไม่มีแป้งก็จะไม่เปลี่ยนสีครับ โอเคเริ่มนะ หยด เบตาดีนลงในน้ำเปล่าครับ โดยที่ไอโอดีนจะมีสีเหลืองๆนะฮะ แล้วก็คนครับ นะครับ เป็นสีเหลืองนะฮะ แสดงว่าไม่มีแป้งครับ ต่อไปก็คือน้ำแป้งนะฮะ คนเลยนะฮะ เป็นสี ม่วงนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม เป็นสีม่วงนะแสดงว่ามีแป้งน้อยนะฮะ สีม่วง ครับผม น้ำเปล่า ไม่มีแป้งส่วนน้ำแป้งมีแป้งน้อยนะฮะ ก็จะกลายเป็นสีม่วง โอเคครับขอจบการทดลองเพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ